คุณกำลังประสบปัญหาเหล่านี้ใช่หรือไม่ อยากเติมเกมมือถือราคาถูก แต่ไม่รู้ว่าจะเติมร้านไหนดี อยากเติมทันที แต่ร้านที่จะเติมต้องรอไม่รู้ว่านานถึงเมื่อไหร่ ต้องนี่เลย เรือจีโร่สำหรับร้านนี้นะครับ ต้องบอกว่าเขารับเติมเกมมือถือมานานมากกว่า สี่ ปีนะครับ เป็นร้านที่ผมใช้บริการเป็นประจำนะครับ ก็สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือนะครับ ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่นะครับ อันนี้ของดีจริงๆนะ ที่สำคัญถ้าเพื่อนๆบอกว่ามาจาก DaNe Channel นะครับ จะได้รับส่วนลดราคาพิเศษด้วยนะสำหรับคนที่สนใจนะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะ เพื่อนๆสามารถคลิกเข้าไปได้เลยครับ ออยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Cookie Run Kingdom นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึงวิธีหาตังค์ในเกม Cookie Run Kingdom ละกัน แต่เอาจริงๆวิธีหาตังค์เกมนี้ผมคิดว่าเพื่อนๆหลายๆคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมก็จะพูดถึงเรื่องการอัปเกรดปราสาทควบคู่ไปด้วยแล้วกันครับ ก็สำหรับวิธีหาตังค์เกมนี้นะครับ วิธีที่ง่ายที่สุดเลยนะ พยายามมาส่งของที่ต้นไม้แห่งความหวังตรงนี้ครับ ซึ่งเงินที่ได้นะครับ มันก็จะขึ้นอยู่กับระดับความยากของของที่เราจะต้องไปหานะ ยิ่งของที่ต้องใช้เวลานานในการทำนะครับ มันก็จะยิ่งได้ผลตอบแทนเยอะครับก็นี่ครับ อย่างเช่นอันนี้นะ มันมีกระจกสองอันนะครับ ผลตอบแทนที่ได้ก็เลยสูงครับ นี่ได้มา หมื่นห้าพัน เลยนะครับ ส่วนของที่ทำง่ายๆนะครับ รางวัลตอบแทนที่ได้มันก็น้อยไปด้วยนะ อันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมส่งให้หมดเลยแล้วกัน นี่ครับ เดี๋ยวลองมาดูนะว่ามีของอะไรที่ใช้แล้วได้เงินเยอะๆอยู่ไหมนะครับสำหรับนมหนึ่งเหยือกนะครับ แบบแปรรูปแล้วนะ เราก็สามารถขายได้อันละ หกพัน เลยนะครับตรงนี้ ซึ่งเราก็สามารถส่งของตรงนี้ได้ไม่มี limit นะ เพราะฉะนั้นถ้าเรายิ่งผลิตของได้เยอะเท่าไหร่นะครับ เราก็สามารถมาส่งเพื่อรับเงินได้มากขึ้นเท่านั้นครับ และถ้าของชิ้นไหนเราไม่สามารถส่งได้แล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถกด refresh ตรงนี้ได้เลยนะครับ อันนี้ผมกดให้ดูเลยแล้วกัน นี่นะ อันนี้ผมไม่ส่งครับ ไม่ส่งนะ เราก็จะต้องรออีก สิบ นาทีนะครับ และคำขอถัดไปมันก็จะมาใหม่นะครับ ให้เราสามารถเลือกดูได้ว่าเราจะส่งหรือไม่ส่งนะ ถ้ามันยังเป็นของที่หายากอยู่นะครับ ตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถ skip ได้เรื่อยๆนะ จนเป็นของที่เราหาได้นะครับ คือถ้าเรายิ่งขยันส่งตรงนี้มากเท่าไหร่เนี่ย ผลตอบแทนเงินที่ได้มันก็จะเยอะเท่านั้นนะครับ แบบตอนนี้นะ ผมก็ได้มาล้านสี่แล้วนะครับ ก็วิธีหาเงินเกมนี้ก็จบครับ วิธีนี้แหละที่ได้เงินเยอะที่สุดแล้วนะ ซึ่งต่อมานะครับผมจะมาพูดถึงรถไฟหน่อยละกัน ข้อดีของรถไฟเยลลี่หมีคืออะไรนะ คือมันจะมีโอกาสทำให้เราเนี่ยได้รับวัสดุหายากในการสร้างของต่างๆนะครับ วัสดุหายากก็คือตรงนี้นะ ในกระเป๋าเรานะครับ ช่องหายากเลย จะมีเสานะครับ อิฐ แล้วก็มีเข็มทิศนะ ซึ่งปัจจุบันนะครับ ถ้าเพื่อนๆขยันส่งรถไฟเรื่อยๆนะ ผมบอกเลยว่ายังไงวัสดุตรงนี้มันก็ล้นนะครับ และสิ่งที่เป็นประเด็นช่วงนี้ที่คนพูดถึงกันเยอะนะครับ นั่นก็คือการอัปเกรดปราสาทครับ สำหรับการอัปเกรดปราสาทตรงนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยของผมก็กำลังจะขึ้นไปเลเวลสิบแล้วนะ ปัจจุบันอยู่ที่เลเวลเก้าครับ ก่อนหน้านี้มันมีดราม่าเรื่องการอัปเกรดปราสาทนะครับ เพราะว่ามันมีคนไปเจอโพสต์ใน Twitter มั้งครับ ของเกาหลีมั้ง แต่ว่าอันนี้เนี่ยเขาแปลเป็นไทยมาแล้วนะ ก็จะเป็นรูปนี้เลยนะ ซึ่งเขาบอกว่าสิ่งที่เราควรจะทำแล้วก็ไม่ควรทำตรงนี้นะครับมันมีบอกอะไรบ้างนะอย่างแรกคือเขาบอกว่าให้เราใช้เพชรซื้อกระจกนะครับในตอนที่จะอัปเกรดจากสี่ไปห้านะครับพูดง่ายคือเราไม่ต้องอัปเกรดร้านกระถางตรงนี้นะครับเพื่อทำกระจกเองแล้วก็อย่างที่สองห้ามอัปเกรดร้านที่เอาไม้มาแปรรูปนะครับให้เป็นตะเกียงตรงนี้เนี่ยเราก็ห้ามอัปเกรดไปเลเวลสองนะให้เลือกสร้างอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับระหว่างร้านแยมหรือว่าร้านเบเกอรี่นะครับต่อมานะครับเขาบอกว่าสำหรับปราสาทคุกกี้เลเวลแปดเนี่ยสิ่งที่จำเป็นสำหรับการขนส่งของขึ้นรถไฟสำหรับคนที่เล่นแบบสามขบวนนะครับตะเกียงแล้วก็กระจกเนี่ยให้เราใช้เพชรซื้อครับต่อมานะครับเขาบอกว่าห้ามอัปเกรดไอ้ดอกไม้ตรงนี้เป็นเลเวลสองนะครับนอกจากนี้นะครับถ้าเราจะต้องการสร้างสามอย่างนี้นะมันจำเป็นต้องใช้ตะเกียงด้วยนะครับซึ่งตะเกียงเนี่ยให้เราใช้เพชรซื้อนะครับและสุดท้ายอย่าสร้างร้านแกะสายไหมนะครับก็หลังจากที่ดูตรงนี้แล้วนะครับเอาจริงคือความคิดเห็นของผมเนี่ยมันก็คล้ายๆกับเกมเกนชินถ้าจะให้ผมเปรียบเทียบนะจะมีประเด็นว่าคนดองโลกนะครับไม่ยอมอัปเกรดโลกไปขั้นสูงกว่านะเพราะว่าจะได้ไม่ต้องเจอมอนที่โหดขึ้นนะครับสำหรับความคิดเห็นของผมเนี่ยคือเราควรจะเล่นตามเกมที่เขาให้อัพไปนะเพราะว่าการอัปเกรดปราสาทนะครับข้อดีคืออะไรใช่ไหมถ้าเพื่อนๆไม่สร้างของตามนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าเพื่อนๆไม่สามารถอัปเกรดปราสาทไปเป็นเลเวลเก้าเลเวลสิบเลเวลสิบเอ็ดเลเวลสิบสองได้นะครับยิ่งปราสาทเลเวลสูงเราได้ผลประโยชน์อะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยนะคือทุกๆครั้งที่ปราสาทเลเวลเพิ่มนะครับเราจะสามารถสร้างบ้านคุกกี้ตรงนี้เพิ่มได้ถึงสี่หลังนะครับซึ่งบ้านคุกกี้สี่หลังเนี่ยแน่นอนว่ามันสามารถผลิตลูกกวาดน้ำตาลตรงนี้นะครับเป็น อี เอ็กซ์ พี ที่ใช้ในการอัพเลเวลของตัวละครคุกกี้ของเพื่อนๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรายิ่งมีบ้านคุกกี้ตรงนี้เยอะเท่าไหร่นะครับเราก็จะสามารถอัพคุกกี้ได้มากขึ้นเท่านั้นด้วยนะก็ดูครับผมเก็บแต่ละทีถือว่าได้เยอะมากนะผมเล่นแป๊บเดียวนะครับลูกกวาดตอนนี้เนี่ยจะมีเป็น หกพัน อันแล้วนะนอกจากนี้นะครับเพื่อนๆก็จะไม่สามารถสร้างร้านต่างๆเพิ่มเติมได้นะครับไม่ว่าจะเป็นสวนเยลลี่เบอร์รี่นะครับที่หลายๆคนติดบอกว่ามันไม่พอใช้นะรวมไปถึงร้านใหม่ๆนะครับอย่างฟองปาติสเซอรี่นะครับแล้วก็ซาลงเดอร์จิวเวลรี่พวกนี้เนี่ยเพื่อนๆก็จะไม่สามารถสร้างได้ด้วยนะถ้าเกิดเพื่อนๆไม่อัปเกรดปราสาทขึ้นไปนะครับนอกจากนั้นพื้นที่ที่สามารถขยายไปได้เนี่ยมันก็จะจำกัดด้วยนะเพื่อนๆก็ไม่สามารถขยายดินแดนเพื่อนๆให้มากกว่าเดิมได้ครับซึ่งปัจจุบันนะครับถ้าถามผมว่าผมเนี่ยติดปัญหาในการส่งของกับรถไฟหรือเปล่านะครับเพราะว่าหลายๆคนที่ไม่ยอมอัปเกรดขึ้นไปเพราะของที่ใช้ส่งมันทำยากใช่ไหมครับคือเอาจริงปัจจุบันเพื่อนๆดูครับตอนนี้เนี่ยของผมเนี่ยของมันเริ่มล้นแล้วนะซึ่งผมสามารถ manage ให้ส่งรถไฟได้เกือบตลอดเวลาอยู่ดีนะครับเพียงแค่ตอนแรกเนี่ยเราอาจจะต้องใช้เวลาในการปรับตัวนิดนึงครับก็อันนี้ผมส่งไปเลยนะของแต่ละอย่างเนี่ยผมบอกเลยว่าหลายๆคนน่าจะติดกันเยอะนะครับแบบหมอนน้ำตาลก้อนเมฆอันนี้นะครับอันนี้เนี่ยผมก็มีสิบหกอันแล้วนะ นี่ก็ส่งไปเลยครับ root beer ครีมฉ่ำนะครับ ส่งไปเลยเพราะว่าเรามีของล้นแล้วนะครับ ก็สำหรับปัญหาการส่งรถไฟไม่ทันของเพื่อนๆหลายๆคนในช่วงแรกนะเพราะเวลาเราสร้างของใหม่ขึ้นมานะครับอย่างเช่นฟาร์มแกะสายไหมอันนี้นะครับคือแต่ละอันเนี่ยมันใช้เวลาในการ ผลิตค่อนข้างนานใช่ไหมแล้วรถไฟมันมาพอดีปุ๊บมันบอกว่าต้องการสามอันซึ่งเราจะต้องรอถึงสี่ชั่วโมงครึ่งเราถึงจะสามารถส่งได้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นวิธีแรกนะครับที่จะช่วยให้เพื่อนๆสามารถปรับตัวได้ง่ายสุดเลยนะคือเพื่อนๆควรจะปลดช่องตรงนี้เพิ่มเติมครับสิ่งที่ผมปลดเพิ่มนะก็จะมีขนแกะสายไหมนะปลดเพิ่มอีกหนึ่งช่องนะครับกับร้านตุ๊กตาสุดน่ารักนะครับอันนี้ผมก็ปลดเพิ่มอีกหนึ่งช่องนะมันก็จะช่วยให้เวลาที่เราไม่อยู่จอเนี่ยมันนานขึ้นได้นะครับนอกจากนี้นะครับเวลาเพื่อนๆส่งวิชตรงนี้นะครับถ้าเราส่งรถไฟครั้งแรกเนี่ยเราก็จะเริ่มรู้แล้วของใหม่เวลามานะครับมันต้องการทีละกี่ชิ้นอย่างเช่นหมอนน้ำตาลก้อนเมฆอันนี้นะครับเวลาส่งเนี่ยมันต้องการทีละสามชิ้นใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆดวงซวยจริงๆนะครับมันอาจจะมาพร้อมกันทีเดียวสามขบวนต้องการไอ้หมอนน้ำตาลก้อนเมฆอันนี้พร้อมกันเลยนะวิธีแก้ง่ายๆที่สุดเลยนะครับคือเพื่อนๆเนี่ยต้องทำการสต็อกไว้ครับอย่างเช่นหมอนน้ำตาลก้อนเมฆอันนี้นะครับจะเห็นได้ว่าผมเนี่ยพยายามสต็อกให้มันเกินสิบอันตลอดเวลานะเพราะเวลารถไฟมาสามขบวนเนี่ยผมจะได้มีส่งตลอดครับและระหว่างที่เราส่งไปนะครับเราก็ผลิตอันใหม่เก็บสต็อกเพิ่มเติมไปเรื่อยๆนะครับซึ่งปัญหาที่ทำให้ของขาดแคลนหลักๆเลยนะก็คือต้นไม้แห่งความหวังที่เพื่อนๆไปใช้หาตังค์ตรงนี้เลยครับเพราะบางคนที่อยากได้ตังค์เยอะๆนะครับแบบใบนี้นะมาใช้ไอ้หมอนน้ำตาลอันนี้เนี่ยถึงสามอันนะครับแล้วดูเงินล่อตาล่อใจมากครับ สี่หมื่นห้าพัน สมมุติถ้าเกิดเราผลิตได้แค่สามอันใช่ไหมแล้วเราส่งไปหมดแล้วพอรถไฟมันมาชนพอดีนะครับต้องการอีกสามอันเนี่ยเราจะต้องรอถึงสี่ชั่วโมงครึ่งนะเพราะฉะนั้นวิธีการง่ายสุดนะครับถ้ามันมาแบบนี้แล้วสต็อกของเพื่อนๆยังมีไม่เยอะนะผมแนะนำให้เพื่อนๆกด refresh ไปได้เลยครับรอส่งของใหม่นะครับที่เรามีสต็อกเกินเยอะอยู่แล้วนะก็หลักการง่ายๆครับอย่างนี้เลยนะกับทุกชิ้นครับถ้าเกิดเพื่อนๆทำได้เนี่ยรับรองว่าหลังจากที่เพื่อนๆอัปเกรดบ้านอัปเกรดของใหม่ๆมานะครับน่าจะใช้เวลาวันถึงสองวันครับเพื่อนๆก็จะสามารถปรับตัวและเข้าสู่ route ปกติได้นะและแน่นอนว่าการอัปเกรดปราสาทเนี่ยก็จะไม่เป็นปัญหาอย่างแน่นอนครับซึ่งตอนนี้นะครับผมก็พยายามรีบเก็บเงินเพื่อที่จะอัปเกรดปราสาทไปเป็นเลเวลสิบอยู่นะวัสดุหายากของผมปัจจุบันนะครับต้องบอกว่ามันล้นแล้วนะคือเราสามารถหาได้เรื่อยๆเลยครับจากการส่งรถไฟก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็มาแนะนำแชร์วิธีการเล่นของผมนะเพราะเห็นเพื่อนๆหลายๆคนติดปัญหาเกี่ยวกับการอัปเกรดปราสาทค่อนข้างเยอะนะครับสรุปนะครับไม่ควรดองเลเวลปราสาทนะอัพอะไรได้ก็ควรรีบอัพไปครับเพราะถ้าเกิดเราอัพแล้วเรา manage ให้ดีเนี่ยการผลิตของต่างๆผมเชื่อว่าเพื่อนๆสามารถทำให้ทุกอย่างมัน flow ได้ครับก็เดี๋ยวผมให้ดูร้านของผมทุกอย่างแต่ละอันอีกทีแล้วกันของแต่ละอย่างของผมปัจจุบันถือว่าค่อนข้าง flow หมดแล้วนะครับสำหรับเลเวลสิบตอนนี้สิ่งที่ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยพอเนี่ยก็จะเป็นไอ้ถั่วนี่ครับ jelly bean อันนี้นะคือผมใช้เยอะมากนะครับแต่พวกตะเกียงพวกอะไรพวกนี้บอกเลยนะว่ามันล้นแล้วครับฟาร์มเบอร์รี่มีอันเดียวก็ manage ได้นะครับอ๋อผมลืมบอกไปว่าเลเวลของน้ำพุมันก็เพิ่มขึ้นด้วยนะครับซึ่งเลเวลของน้ำพุเนี่ยส่วนมากนะครับมันจะแจกพวกเบอร์รี่ผลผลิตที่มันหายากอย่างขนแกะสายไหมอะไรพวกนี้ให้ด้วยนะเพราะฉะนั้นตรงนั้นเนี่ยก็ถือว่าช่วยเราในการหาของได้อีกทางหนึ่งด้วยนะครับกระจกที่เขาบอกขาดขาดกันนะครับเอาจริงของผมก็มีเรื่อยๆนะรวมไปถึงดอกไม้ด้วยครับกระถางดอกไม้แสนสุขอันนี้เนี่ยผมมีสิบหกอันสต็อกไว้แล้วนะ ก็อันนี้ครับผลิตนมนะอ๋อนมนี่ครับผมก็เพิ่มช่องมาหนึ่งช่องเลยนะสำหรับนม ส่วนกาแฟตอนนี้ก็มีเป็น ยี่สิบ แก้วแล้วครับ ดูครับ คนแก่สายไหมก็ สิบห้า อันแล้วนะ คือรถไฟมาส่งยังไงก็สามารถส่งได้หมดตลอดนะครับตอนนี้ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้ถือว่าเป็นคลิปมาแชร์พูดคุยเกี่ยวกับเทคนิคการเล่นของผมแล้วกัน ก็สำหรับใครที่มีข้อสงสัยนะครับ หรืออยากจะสอบถามอะไรเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์มาถามกันได้เลยนะ เดี๋ยวผมก็จะมาไล่ตอบให้นะ อ๋อ แล้วตอนนี้นะครับ สำหรับใครที่ยังเก็บเพชรไว้เยอะนะครับ แล้วก็รวมไปถึงแป้นพิมพ์ต่างๆเนี่ย เอาจริงผมก็อยากให้เพื่อนๆเก็บไว้อีกสักหน่อยแล้วกัน เพราะว่าตอนนี้นะครับ มันมี spoil กิจกรรมออกมาแล้วนะ อันไหนว่า อันนี้นะครับ นี่นะ ถุงนำโชคของคุกกี้จิ้งจอกเก้าหางนะครับ ซึ่งไม่แน่ว่ามันอาจจะมีคุกกี้จิ้งจอกเก้าหางอัปเดตมาด้วยหรือเปล่านะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่อยากได้คุกกี้ใหม่ๆนะครับ ผมแนะนำว่าร้อยถึงวันที่สองเดือนเจ็ดก่อนนะ แล้วดูก่อนว่ากิจกรรมมันเป็นอะไรนะครับ แล้วเราค่อยจัดการใช้เพชรกับใช้แป้นพิมพ์คุกกี้นะ นอกจากนี้นะครับ มันมีคลิปเป็นของเกาหลีนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์อันนี้ไว้ที่ใต้คลิปผมแล้วกัน ก็ถ้าเกิดใครที่อยากดูนะครับ ลองไปกดดูกันได้นะ มันมีคุกกี้จิ้งจอกตัวนี้หลุดมานะ ดูครับ นี่นะกำลังเล่นชิงช้าอยู่ครับ เออ แปลงเป็นจิ้งจอกได้ด้วยนะ น่ารักมาก ก็คลิปนี้เดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้จริงๆนะครับสำหรับใครที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe คอมเมนต์มาให้กำลังใจกันได้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ รวมไปถึงผู้สนับสนุน YouTube Membership ช่อง DaNe Channel ทุกคนด้วยครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับเกม Cookie Run Kingdom นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ